คนฉลาดมี GPS ของความสำเร็จ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักเข็มทิศที่นำทางชีวิตคุณ ไม่ต้องรอ ไม่ต้องหาเหตุผล ไม่ต้องรอเวลาที่เหมาะสม เพราะทุกสิ่งที่คุณต้องการเริ่มขึ้นได้ในทันที เมื่อคุณเข้าใจในสิ่งนี้ ทุกสิ่งรอบตัวคุณจะดีขึ้นในทันที ทุกการตัดสินใจของคุณเป็นก้าวหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต และคุณสามารถเริ่มได้หลังจากฟังคลิปนี้จบ เพราะความสำเร็จไม่เคยรอใคร มันรอแค่คนที่กล้าที่จะเดินออกไปคว้ามัน และตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป คุณคือคนที่จะสร้างโลกใบใหม่ และเปลี่ยนแปลงเส้นทางชีวิตของคุณ ให้ดียิ่งขึ้นไปกว่าในเมื่อวาน คุณจะสร้างโลกใบใหม่ด้วยความคิดและไม่ติดอยู่ในความเพ้อฝัน คุณจะลงมือทำอย่างสุดกำลัง ไม่หยุดยั้งแม้วันที่ไม่เป็นดั่งใจ คนฉลาดมี GPS ของความสำเร็จ เส้นทางชีวิตลิขิตด้วยตัวคุณเอง คุณรู้สิ่งนี้ดีอยู่แล้ว เพราะทุกวันนี้คุณยังพยายามและวางแผนในทุกอย่างเพื่อต้องการให้มันออกมาดีที่สุด แต่เมื่อถึงจุดที่เหมือนจะหลงทาง ในบางช่วงคุณรู้สึกเหนื่อย ท้อ หมดไฟ จนทำให้คุณไม่แน่ใจว่าเส้นทางที่คุณเลือกเดินถูกต้องหรือเปล่า และเมื่อหลายคนเจอสภาวะแบบนี้ ความมั่นใจในเส้นทางของชีวิตที่คุณคิดว่าจะลิขิตด้วยมือตัวเอง ก็เริ่มลดน้อยถอยลง คุณเริ่มหาสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งพาและปลอบประโลมจิตใจ ถ้าคุณเคยรู้สึกแบบนี้ คำตอบอาจไม่ได้อยู่ที่การเปลี่ยนเส้นทาง แต่อยู่ที่การเข้าใจตัวเอง และรู้วิธีการเดินต่อไปในช่วงเวลาที่ท้อแท้ ในคลิปนี้เราจะมาค้นหาคำตอบว่าทำอย่างไรจะไม่หลงทางในชีวิต และยังสามารถเดินต่อไปได้อย่างมีทิศทาง เพราะคุณคือคนที่มี GPS ของคนสำเร็จ มันไม่ใช่แผนที่ ไม่ใช่สูตรสำเร็จ เป็นสิ่งลี้ลับในตัวคุณ ก็ไม่ใช่ แต่มันเป็นสิ่งที่ทุกคนมี เป็นธรรมชาติที่ทุกคนบนโลกนี้มีแบบเดียวกัน และถ้าคุณรู้จักมันดีพอ คุณจะสามารถควบคุมและเปลี่ยนมันเป็นศักยภาพในตัวคุณ ได้อย่างมหาศาลมากกว่าที่คุณคิด และถ้าคุณรู้จักสิ่งนี้ดีพอ และควบคุมมันได้ มันจะกลายเป็น GPS ที่นำทางคุณสู่จุดหมายที่ต้องการได้อย่างง่ายดาย ลองคิดดูให้ดีเวลาคุณทำอะไรแล้วสนุกกับมัน แม้จะเหนื่อย แต่คุณกลับทำต่อ คุณมีพลังรู้สึกถึงความตื่นเต้นกับการที่ได้ทำ เหมือนมีแรงผลักดันบางอย่างที่ทำให้คุณเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆ แต่ในทางกลับกัน ถ้าสิ่งที่คุณทำทำให้คุณรู้สึกฝืน เหนื่อย ท้อแท้ หรือแม้แต่เฉยชา นั่นอาจจะทำให้คุณเกิดความสงสัยว่าคุณอาจเดินผิดทาง และเกิดความลังเลในเส้นทางนั้น เพราะอะไร เพราะว่าทุกอย่างที่คุณทำ ทุกเส้นทางที่คุณเลือกเดิน ทุกการตัดสินใจ ล้วนมาจากสิ่งที่เรียกว่า อารมณ์ หลายครั้งที่อารมณ์เข้ามากำหนดเส้นทางชีวิตของเรา โดยที่เราก็ไม่รู้ตัว ไม่ว่าจะเป็นทางที่แย่หรือทางที่ดี ลองนึกถึงข่าวที่เราได้เห็นกันบ่อยๆ คนที่พลาดพลั้งทำร้ายคนอื่น เพียงเพราะอารมณ์ชั่ววูบ สุดท้ายเขาต้องแลกมาด้วยชีวิตที่พังพินาศ แค่เพราะควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่ได้ หรือจะเป็นนักธุรกิจที่เครียดจนตัดสินใจผิดพลาด ก่อหนี้สินมหาศาล เพราะใช้อารมณ์นำหน้าเหตุผลในการตัดสินใจ ในทางกลับกัน คนที่ใช้ความล้มเหลวเป็นแรงผลักดัน ให้เป็นพลังสรรสร้าง จนกลายเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จ เขาได้เปลี่ยนมันเป็นทำนอง และเรียบเรียงเป็นเนื้อร้อง นั่นก็คือนักร้องนักดนตรี ที่สร้างผลงานจากความรู้สึกและประสบการณ์ตรง หรือจะเป็นนักลงทุนระดับโลกที่ไม่ปล่อยให้อารมณ์โลภหรือความกลัวมาควบคุมการตัดสินใจ และเปลี่ยนแปลงชีวิตลิขิตเส้นชัย พร้อมกับเดินทางไปสู่ความมั่งคั่งที่ยั่งยืน คนฉลาดไม่ได้เป็นคนที่ไม่มีอารมณ์นะครับ แต่พวกเขารู้ว่าเมื่อไหร่ควรใช้มัน และเมื่อไหร่ควรปล่อยมันไป เพราะสุดท้ายคนที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ คือคนที่ควบคุมชีวิตตัวเองได้ดียิ่งกว่า ความสำเร็จไม่ได้มาจากการกำจัดอารมณ์ แต่มาจากการเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน และใช้มันให้เป็นประโยชน์ เพราะ GPS ของความสำเร็จไม่ใช่การหลีกเลี่ยงอารมณ์ แต่มันคือการใช้มันนำทางสู่จุดหมายที่คุณต้องการ ความรักมักเป็นแรงขับเคลื่อนที่ยิ่งใหญ่ แต่ต้องไม่ขัดแย้งกับเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ หลายครั้งที่ความรักทำให้คนตาบอด ไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์แบบชู้สาว แต่รวมถึงความรักในการยึดมั่นในบางสิ่ง จนมันอาจกลายเป็นอุปสรรคต่อเป้าหมายของคุณได้ เช่น อยากหุ่นดี แต่รักการกินของหวาน อยากทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ แต่รักในสินค้าที่คนให้ความสนใจน้อย อยากประสบความสำเร็จแต่ยึดติดกับวิธีการเดิมๆที่เคยสร้างผลลัพธ์ที่ล้มเหลวมาแล้ว ความรักที่เป็นแรงผลักดันนั่นเป็นเรื่องที่ดี แต่ความรักที่เป็นโซ่ที่คอยฉุดรั้งคุณ อาจทำให้คุณเกิดความสับสน และละทิ้งเป้าหมายในที่สุด ถ้าสิ่งที่คุณรักขัดกับเป้าหมาย ต้องลองถามตัวเองว่า คุณควรเปลี่ยนเป้าหมายเพื่อสิ่งที่คุณรัก หรือลองปรับวิธีการตามเป้าหมายที่คุณวางไว้ แต่ถ้าคุณทิ้งทั้งสองอย่างไม่ได้ ก็หาตรงกลางให้กับมัน เพื่อให้ความรักและความฝันเดินในเส้นทางเดียวกันได้ และหนึ่งอารมณ์ที่เปลี่ยนคนได้อย่างมหาศาล นั่นคืออารมณ์ที่เรียกว่าอารมณ์โกรธ ก่อนที่คุณจะตอบสนองกับความโกรธ ลองหยุดและตั้งหลักก่อนว่า สิ่งที่ทำให้คุณโกรธดีหรือไม่ดีกับตัวคุณ สาเหตุที่แท้จริงของความโกรธ บางครั้งความโกรธไม่ได้เกิดจากสถานการณ์ตรงหน้า แต่เกิดจากความเชื่อเดิมๆ หรือแผลในใจที่คุณมีอยู่แล้ว ถ้าคุณโกรธเพราะถูกพูดแทงใจดำ ลองถามตัวเองว่ามันคือความจริงหรือไม่จริง ในสิ่งที่เขาพูด ถ้าใช่ ความจริงนั้นเป็นสิ่งที่คุณควรปรับปรุงหรือเปล่า ถ้าคุณโกรธเพราะถูกกล่าวหา คำกล่าวหานั้นมีมูลความจริงหรือไม่ หรือเป็นเพียงอารมณ์ของคนพูด คุณจำเป็นต้องตอบโต้ หรือแค่ปล่อยผ่านก็เพียงพอแล้ว ถ้าคุณโกรธเพราะคำพูดที่ฟังดูรุนแรง มันเป็นคำพูดที่มีประโยชน์กับคุณหรือไม่ แม้มันจะทำให้คุณไม่พอใจ มีอะไรที่คุณเรียนรู้ได้จากมัน แทนที่จะปล่อยให้มันมาทำลายคุณ เพราะความโกรธไม่ใช่ปัญหา แต่ปัญหาคือวิธีที่คุณตอบสนองต่อมัน บางครั้งความโกรธก็เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ ถ้าคุณใช้มันเป็นพลังงานในการพัฒนาตัวเอง แทนที่จะให้มันเป็นไฟที่เผาผลาญชีวิตของคุณเอง อย่าปล่อยให้มันนำคุณไปสู่ความประมาท ความโลภไม่ใช่สิ่งที่ผิด ถ้าคุณนำมันมาใช้ในทางที่ถูกต้อง เพราะมันสามารถเป็นแรงผลักดันที่ทำให้คุณมุ่งมั่นและพัฒนา แต่สิ่งสำคัญคือการรู้ตัว เมื่อคุณเริ่มรู้สึกโลภ คุณต้องถามตัวเองว่าทำไมฉันถึงรู้สึกแบบนี้ ถ้าคุณรู้สึกโลภเพราะต้องการสิ่งที่ดีขึ้น นั่นคือพลังที่มีคุณค่า แต่ถ้าคุณโลภจนทำให้คุณประมาทและหลงทางในทางที่ไม่ดี นั่นคือสัญญาณที่คุณต้องหยุดและทบทวน ถ้าคุณโลภแล้วรู้ตัวเองว่าโลภ คุณจะไม่โลภอีกต่อไป เพราะการรับรู้และยอมรับอารมณ์ของตัวเองทำให้คุณควบคุมมันและเปลี่ยนมัน เป็นเครื่องมือที่ทำให้คุณเติบโต เมื่อคุณหลงทาง อย่าท้อแท้ การหลงทางไม่ใช่ความล้มเหลว มันเป็นเครื่องมือที่เตือนให้คุณรู้ว่าคุณต้องกลับมาทบทวนเส้นทางของตัวเอง บางครั้งเราต้องหลงทางเพื่อที่จะเข้าใจว่าเส้นทางนั้นไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ หรือมันไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเรา คุณไม่ได้สูญเสียอะไร แต่คุณได้เรียนรู้สิ่งสำคัญที่สุดที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ นั่นคือคุณได้รู้ว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ไม่ใช่ และนั่นคือการค้นพบตัวเองที่สำคัญที่สุดในกระบวนการของการเติบโต การหลงทางในบางครั้งอาจเป็นการเปิดประตูสู่เส้นทางใหม่ที่ดียิ่งกว่า หรืออาจจะทำให้คุณเห็นเส้นทางที่เหมาะสมกว่า และมุ่งหน้าไปอย่างสุดกำลัง อย่ามองว่าการหลงทางเป็นการผิดพลาด มันคือบทเรียนที่ทำให้คุณก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง และมีทิศทางที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เราไม่สามารถติดตามอารมณ์ได้ทัน ในช่วงแรกคุณอาจจะตามอารมณ์เหล่านั้นไม่ทัน แต่คุณสามารถทำได้ด้วยวิธีการดังนี้ครับ มันเหมือนกับการที่คุณขับรถเร็วเกินไป และไม่สามารถเหยียบเบรกเพื่อให้รถหยุดได้ในทันที คุณต้องเบาเครื่องก่อน หลังจากนั้นก็แตะเบรกเพื่อให้รถค่อยๆชะลอและหยุดลง อารมณ์ก็เช่นกัน คุณต้องฝึกการชะลอระหว่างอารมณ์และการตอบสนองที่ทำมาตลอดชีวิตจนเคยชิน ซึ่งจะช่วยให้คุณค่อยๆควบคุมมันได้มากยิ่งขึ้น และคุณต้องให้เวลากับตัวเอง เพื่อเปลี่ยนความเคยชินนั้น วิธีที่คุณสามารถใช้ในการฝึกได้ 1. โฟกัสสิ่งอื่น เมื่อเกิดอารมณ์ขึ้นมาโฟกัสสิ่งอื่น ที่ไม่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์นั้นเลยในทันที เพื่อให้สมองของคุณมีเวลาในการประมวลผล เพื่อลดความตึงเครียดและการตอบสนองในทันที 2. คุณสามารถใช้วิธีการตั้งคำถามกับตัวเอง ว่าสิ่งที่ทำให้คุณโกรธทำให้เกิดความรู้สึกไม่ว่าจะเป็นสุขหรือทุกข์ดีกับตัวคุณหรือไม่ มันเกี่ยวข้องกับคุณอย่างไร ตอบคำถามแบบนี้แบบตรงไปตรงมา โดยที่ไม่ปล่อยให้อารมณ์ควบคุมคุณ สิ่งที่กำหนดเส้นทางชีวิตของคุณไม่ได้มีเพียงแค่อารมณ์ลบ แต่อารมณ์บวกที่เกิดขึ้นในเส้นทางที่ผิด ก็อาจดึงชีวิตของคุณให้ต่ำลงได้เช่นเดียวกัน ข้อที่ 3 เป็นวิธีที่ง่ายที่สุด นั่นก็คือวิธีการสูดลมหายใจเข้าลึกๆ และปล่อยออก ทำซ้ำๆหลายๆ ครั้ง ระหว่างนั้นให้ทิ้งความคิดที่ผูกติดกับสิ่งที่ทำให้คุณเกิดอารมณ์ในทันที เมื่อคุณเริ่มหายใจลึกๆ สมองของคุณจะค่อยๆช้าลง และกลับมามีสติในที่สุด คุณอาจจะเคยได้ยินวลีนี้ที่ว่าสติมาปัญญาเกิด แน่นอนว่าใช้ได้จริงและใช้ได้ดีมากๆ เทคนิคเหล่านี้คุณอาจจะเลือกนำไปใช้ในสภาวะที่เกิดอารมณ์ โดยใช้เทคนิคใดเทคนิคหนึ่งก็ได้ เป็นเทคนิคในการแทรกแซงระบบอัตโนมัติของร่างกาย ที่ตอบสนองต่ออารมณ์มาอย่างยาวนาน มันจะช่วยให้คุณกลับมามีสติ และทำการตัดสินใจอย่างมีเหตุและผล เพราะเมื่อเราใช้เหตุผลที่ชัดเจน แทนอารมณ์ชั่ววูบหรือความเชื่อที่ไร้ซึ่งหลักฐาน ซึ่งเราเองก็อาจจะเชื่อมันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ และอาจจะสั่งสมมาด้วยการเชื่อตามสิ่งที่คนอื่นบอก ทีละเล็กทีละน้อย จนกลายเป็นสะกดจิตตัวเอง ว่าสิ่งนั้นหรือสิ่งนี้ถูก แต่พิสูจน์ไม่ได้ตามความเป็นจริง เมื่อเราไร้ซึ่งอารมณ์และไร้ซึ่งความเชื่อที่ไม่มีเหตุผล เราจะเห็นชัดในความเป็นจริง จากที่เคยรู้สึกว่าชีวิตซับซ้อน เต็มไปด้วยปัญหาที่แก้ไม่ตก คุณจะพบทางออกอย่างง่ายดาย มันจะกลายเป็นเรื่องที่คุณจัดการได้อย่างง่ายดาย และอารมณ์ไม่ใช่ศัตรูของความสำเร็จ แต่ต้องเรียนรู้ที่จะใช้มันให้ถูกที่ถูกเวลา แทนที่จะปล่อยอารมณ์ให้นำทาง ให้เหตุผลเป็นตัวกำหนดเส้นทางและเป็นเข็มทิศเพื่อเปลี่ยนชีวิตตามที่ใจคุณต้องการ หลังจากนี้ถ้าคุณตัดสินใจอย่างจริงจัง ว่าจะจัดการกับอารมณ์ของตัวเอง ให้อยู่ในที่ที่ควรอยู่ คุณจะได้นักรบที่แข็งแกร่งที่สุดที่เรียกว่าวินัย เพราะไม่ว่าเป้าหมายของคุณจะยิ่งใหญ่แค่ไหน ถ้าปล่อยให้อารมณ์ชั่ววูบมาควบคุมคุณ วินัยที่คุณสร้างมาก็อาจจะไม่แข็งแกร่งพอที่จะพาคุณไปถึงเส้นชัย แต่ถ้าคุณรู้จักใช้เหตุและผลเป็นผู้นำ ใช้วินัยเป็นโล่ป้องกัน และใช้อารมณ์เป็นพลังในการขับเคลื่อน คุณจะได้มากกว่านักรบเพียงคนเดียว แต่คุณจะมีทั้งกองทัพที่พร้อมจะฝ่าฟันทุกอุปสรรคให้ราบคาบเป็นหน้ากอง สุดท้ายนี้ทุกอารมณ์ไม่ใช่ศัตรูของความสำเร็จ แต่เป็นเครื่องมือที่ทรงพลัง ถ้าคุณรู้จักใช้มันให้ถูกต้อง ไม่ว่าความรัก ความโกรธ ความโลภ หรือความหลง สิ่งสำคัญไม่ใช่การกำจัดมันออกไป แต่คือการเรียนรู้ที่จะควบคุมและใช้มันให้มีประโยชน์มากที่สุด ให้ความรักเป็นพลังสร้างสรรค์ ไม่ใช่พันธนาการ ให้ความโกรธเป็นแรงผลักดัน ไม่ใช่แรงทำลายล้าง ให้ความโลภเป็นแรงกระตุ้น ไม่ใช่หลุมพราง ให้ความหลงเป็นบทเรียน ไม่ใช่ข้ออ้าง และจงสร้างหนทางใหม่ที่ใช่กว่าเดิม เพราะความสำเร็จไม่ได้มาจากการเอาชนะอารมณ์เพียงอย่างเดียว แต่คือการเข้าใจและใช้มันอย่างชาญฉลาด นั่นคือวิธีการของคนฉลาดที่ฟังมาจนจบคลิปนี้ และถ้าคุณมองว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมแบ่งปันให้กับเพื่อนของคุณ เพื่อที่เขาจะได้จัดการอารมณ์ได้ดียิ่งขึ้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป แล้วมาสร้างก้าวใหม่ที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าเดิมด้วยกันนะครับ